คุณแต้มครับ ไปไปไป กินเลยเว้ยเฮ้ย กินก็บ่อย หมาโดดครับ จอแล้ว ดันครับ กินครับผม ไปครับคนไปช่วยหน่อย คนไปช่วยครับ มาโดดดีครับ เม็ดไปครับผม มีซิกแซกด้วย ไปครับโคนไปเฉียงเฉียง โคนไปเฉียงเฉียง ไหนก็ไปหนึ่งตัว นั่นแน่มาแม่งผิว ชึกตึกตึกตึกชึกตือ ทีมครับผม ทีมครับ กินก็บ่อย นะเอาซะหน่อยแล้วกัน กินเบี้ยกินเบี้ย เม็ดไปครับ โอ้มาดงมาดันอะไร ม้วนครับ อ้าวงี้ก็ต้องหม่ำแล้วแหละงี้ ดันมางี้ก็ต้องหม่ำแล้วแหละ ลูกเข้าไปหนึ่งดอกครับ กินแล้วครับ ไม่กินเว้ยเฮ้ย อ่ะทีมเข้าไปผูกไว้ อ้าวเสร็จเลยโดนกับดักแล้วเรียบร้อย เรียบร้อยเลยครับ <laughs> อ่ะดันขึ้นไปตรงๆ กินครับ ตัวนั้นเดี๋ยว ไปครับ ตัวนั้นตัวนี้ แป๊บนะท่านผู้ชม ผมลุกตัวนั้นได้ปะ ลุกหนึ่งดอก ลุกอีกหนึ่งดอกครับ หนีไปไหนหนีไปตามนั้น ไปครับตีสนิทตรงนี้หน่อย กินโคน โอ้กินโคนสินะ ไปครับเฉียงเฉียง เอาละไปเลยครับบูกระจายล้างพลัง ลุกเข้าไปหนึ่งดอกครับผม ไปครับ กิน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  กิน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  ลงล่างครับลงล่างหนึ่งแต่ ไม่หนีเม็ดโดนกินนะเว้ย โคนเขาต้องกระจายแล้วครับท่านผู้ชมอ้าวเดินนั้นก็แพ้ดิครับ กินเลยครับผม กินเลยครับ ไปครับเบี้ย มาไป โคนครับ เบี้ยครับ เบี้ยเลย3เบี้ย ไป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  โอ้ ขนขึ้นไป เม็ดครับ ดันครับดันครับ กินครับกินครับ โดดครับมา กินครับ โดดกินโคนดีไหม โดดกินโคนหน่อยดีกว่า แยงเข้าไปครับ ไปดันเข้าไป ถอยครับ ดันกันไปก่อน ไปครับเม็ด กินเลย ดีไหมอย่าเพิ่งแล้วกันถอยก่อนดีกว่า ไปครับ โผล อ้อมนิดหน่อย โอ้คุณเล่นหนีเลยเหรอฮะ นั่นครับ ดันขึ้นไปเขาไม่มีเรือนี่หว่า กินเลยครับผมเขาไม่มีเรือละ หงายดันหงายดันหงายดันหงาย ไปครับเตรียมหงายครับผม ไป กินครับ เอ้าแล้วทำไมถึงไม่ยอมกินเบี้ยตัวนั้นวะ ไปครับมาโดด กินครับ ถอนลงมาผูกครับผม กินเข้าไปครับ อะไรพี่หิวพี่งก มาสักหน่อยดีวะ เอามาสักตัวหนึ่งหน่อย แยงครับแยง ตัวครับเตรียมค่อมเรือท่านผู้ชม ค่อมเรือครับ เอาละมาต้องโดดแล้วล่ะจ้ะ ไม่ต้องเสียมาซะแล้ว กินเข้าไปครับ กินครับ เสร็จแน่นอนนะครับอย่างนี้ลุกเข้าไปครับ โอ้โหแพ้ ไปครับผม มา โคนครับ โคนอีกทีหนึ่ง ดันเลยสามเบี้ยตรงกลาง ดันครับดันครับ ดันครับผม ดันครับผม ดันครับ กินเข้าไป หนีครับผม เม็ดไปครับ เม็ดไปครับ โคน เต็มขึ้น กินเบี้ยดีกว่ากินลุกเลยนั่นเนี่ย ลูกคอดหมอเอ้ยลูกคอดเรือทีม ไหลกันไปครับ ทำพารำทำ จอหน้าคุณครับจอหน้าคุณ กินครับผม นี่เข้าไป ต่อไปเลยดีไหมอย่าเพิ่งกัน ไปครับโคน กินต้นนั้นเลย ชักไอ้ตัวนี้ลงมาหน่อยดีไหมเนี่ยอ่ะเดี๋ยว เอาเรือมาจอดตรงนี้ดีกว่า โอ้ถอนไว้เฮ้ย ถอนนี้ก็ต้องรีบหม่ำมันต้องรีบทิ่มโคนก่อนเลยครับ กินครับผม กินมาเร็วกินมาเร็ว ไม่กินก็ไม่กินก็ไม่กินละดันเลยครับ ทำไรดันตัวนั้น กินดีครับ ดันมางั้นก็ต้องหม่ำ ไปครับไปตัว ผูกไว้ครับ เตรียมช้อนหน่อยดีกว่า เอาพี่เดินพลาดเปล่าให้กินเหรอ กินครับ ผมว่าเขาน่าจะเดินพลาดเขาน่าจะเอามากดโคนเมื่อกี้ แต่เรือน่าจะน้ำมันหมดนะครับ นี่กินเราแล้วเว้ย ไปครับ กดไว้ ไปครับเดี๋ยวเตรียมตัวเอาเรือขึ้นไปกด กดก่อนครับผม ไป เตรียมแยงเตรียมแยง นะเอาเลยครับโคนบู กินมากินมากินมาเร็ว หงายไป อ้าวโดนแยงเรือแล้วพี่ ลุกเข้าไปครับ กินเข้าไปครับ เล่นด้วยคนนะมา โอเคครับมาขึ้น ดันครับ ทีมครับผม ดันขึ้นไป กินครับ กินครับผม ทีม หนุกเลยทีมมา ไปครับหนีมาทางด้านนี้ กินเข้าไป ฮัลโหล ไปครับ โอ้ให้กินไว้เฮ้ย กินครับ กินครับ ป่าลงมาผูก บังครับผม ไป เตรียมเอาเรือออกไปแล่น ดันกันไปครับ มาไปตัว โอ้ให้กินไว้เฮ้ยอ่ะต่อเลยครับบังคับงั้น กินครับผม กินเข้าไป แยงครับ ม้วนครับผม กินแล้ว กินแล้ว กินครับ ยันกันไป กินครับ โอ้ลงเนี่ยชอบ ลุกหนึ่งทีดีไหม ลุกหนึ่งทีแล้วกันครับ นะถอน นะผูกไว้ครับ กินเข้าไป กินครับผม กินเม็ดครับ แย้งเข้าไป แย้งเข้าไปครับ ดันกันไปครับ อ้าว กินดีครับ ไป กินเรือครับผม